ถ้าวันหนึ่ง คุณมีเงินพอใช้ทั้งชีวิต ไม่ต้องกังวลเรื่องอนาคต มีบ้าน มีรถ มีงาน มีคนรู้จัก มีคนให้เกียรติ คุณคิดว่าคุณจะมีความสุขไหม คำถามนี้คนส่วนใหญ่มักตอบเร็วมาก โดยไม่ต้องคิดนาน แต่ในโลกใบนี้ มีคนจำนวนมากที่ได้ทุกอย่างตามที่ฝัน และกลับพบว่าความสุขไม่ได้ยืนรออยู่ตรงนั้น วันนี้ช่องทางสายกลางไม่ได้จะชวนคุณดูชีวิตคนอื่นเพื่ออิจฉาหรือเปรียบเทียบ แต่จะชวนคุณมองชีวิตของตัวเอง ผ่านเรื่องราวของคนคนหนึ่ง คนที่มีทุกอย่าง แต่ไม่เคยรู้จักคำว่า อิ่มใจ ชีวิตที่คนอื่นอิจฉา เขาเป็นคนที่สังคมเรียกว่า ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่ความสำเร็จแบบฉาบฉวย แต่เป็นความสำเร็จที่มั่นคง เป็นรูปธรรม จับต้องได้ เวลาคนพูดถึงเขา มักลงท้ายด้วยประโยคว่า ชีวิตเขาดีจริงๆ แต่ไม่มีใครรู้ว่า ทุกคำชื่นชม ไม่เคยทำให้เขารู้สึกอิ่มใจเลยสักครั้ง ในวันที่ไม่มีงานเลี้ยง ไม่มีเสียงปรบมือ ไม่มีใครต้องการอะไรจากเขา เขากลับรู้สึกเหมือนตัวเองไม่เหลือค่าอะไรเลย ความสุขที่สังคมสอนให้เชื่อ ตั้งแต่เด็กเราถูกสอนให้เชื่อว่า ชีวิตที่ดีต้องมากกว่า มากกว่าเพื่อน มากกว่าคนรอบข้าง มากกว่ามาตรฐานเดิมของตัวเอง แต่ไม่มีใครสอนว่า ใจเรารับไหวแค่ไหน เขาเรียนเก่ง ทำงานเก่ง อดทน มีวินัย ทุกอย่างที่สังคมบอกว่าถูกต้อง เขาทำมาหมดแล้ว แต่สิ่งเดียวที่หายไป คือการถามใจตัวเองว่า เรากำลังมีชีวิต หรือแค่กำลังไล่ตามภาพฝัน ชีวิตที่ไม่เคยหยุดอยู่ตรงไหนเลย เขาไม่เคยหยุดจริงๆ แม้ในวันที่นั่งพัก ใจเขายังวิ่งไปข้างหน้าตลอดเวลา ร่างกายอาจอยู่ที่นี่ แต่ใจอยู่กับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ผู้ใดไม่รู้จักปัจจุบัน ผู้นั้นพลาดชีวิตทั้งชีวิต เขาไม่เคยทุกข์แบบชัดเจน แต่ไม่เคยสุขแบบเต็มใจ ความอยากที่ดูดีในสายตาคนอื่น ความอยากของเขาไม่ใช่ความอยากที่ใครตำหนิ แต่เป็นความอยากที่สังคมปรบมือให้ อยากก้าวหน้า อยากมั่นคง อยากดูดี แต่ความอยากแบบนี้ไม่มีวันจบ เพราะทันทีที่ได้ ใจจะตั้งคำถามใหม่ว่า แล้วต่อไปล่ะ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ตัณหาเป็นเชือกที่มัดใจมนุษย์ไว้กับความทุกข์ ความโกรธที่ไม่เคยถูกพูดถึง เขาเริ่มหงุดหงิดกับเรื่องเล็กน้อย แต่ไม่เคยยอมรับว่า เขากำลังโกรธชีวิต โกรธที่ทำทุกอย่างถูกต้อง แต่ไม่ได้ผลลัพธ์ที่ใจต้องการ โกรธแบบนี้ไม่แสดงออก แต่เผาใจช้าๆ หลงคิดว่าความสุขต้องเพิ่ม เขาเชื่อว่าถ้าเพิ่มบางอย่าง ความสุขจะมา แต่ไม่เคยลองลดความอยาก พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความสุขที่แท้ไม่อาศัยการปรุงแต่ง เขามองหาความสุขจากโลก แทนที่จะมองจากใจ วันที่ชีวิตหยุดเขาไว้ เมื่อความเจ็บป่วยมา หรือความสูญเสียเกิดขึ้น เขาเริ่มเห็นว่า บางสิ่งเงินซื้อไม่ได้ ในความเงียบ เขาเริ่มฟังใจตัวเองเป็นครั้งแรก และพบว่า ใจเขาเหนื่อยมานานมากแล้ว ความสุขที่ไม่ต้องมีเพิ่ม เขาเริ่มหยุด ไม่ใช่หยุดทำงาน แต่หยุดดิ้น เริ่มอยู่กับลมหายใจ เริ่มยอมรับ เริ่มพอ และพบว่า ความสุขไม่ใช่ของใหญ่โต แต่เป็นความสงบที่ไม่ต้องแข่งขันกับใคร คนที่มีทุกอย่างอาจไม่มีความสุข แต่คนที่เข้าใจใจตัวเอง แม้มีน้อยก็สงบได้ ชีวิตไม่ได้ต้องการให้เรามีครบ แต่ต้องการให้เรารู้จักพอ หากเรื่องนี้ทำให้คุณหยุดคิด ขอให้คุณขอบคุณตัวเองที่ยังเปิดใจฟังเสียงข้างใน สามารถติดตามพอดแคสต์ธรรมะเล่าเรื่องอื่นๆได้ที่ช่องทางสายกลาง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังจนจบ ขอให้ทุกท่านค่อยๆพบความสุขบนเส้นทางสายกลางของชีวิต สาธุ